สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีมังกรนะครับเป็นการทำนายดาวจรเดือนสิงหาคมนะฮะดาวที่สมมุติในกระดานนี้ผมสมมุติณวันที่1สิงหา นะฮะทีนี้ มีคนถามเยอะฮะ อันนี้ทำนายลัคนาหรือว่าราศีนะ ทีนี้ก็ต้องบอกว่า คุณจะดูราศี หรือคุณจะดูลัคนานะฮะไม่ว่าจะเป็นราศีมังกรลัคนามังกรดู นี่แหละดูคลิปนี้แหละได้เพราะว่าเราทายมังกรจะลัคนาก็ตรงนี้จะราศีก็ตรงนี้แหละครับ ขออนุญาตนอกเรื่องไม่ใช่นอกเรื่องขออนุญาตให้ความ คิดเห็นนิดนึง ลัคนากับราศีความแตกต่างเนี่ย ลัคนาคือคนที่รู้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด นะฮะสมมุติออกมาเป็นลัคนา นะฮะอันนี้ก็ตามนี้แหละอันนั้นถือว่าสมบูรณ์แบบ แต่บางคนเขาไม่ทราบเวลาเกิดเนี่ย เขาไม่ทราบเวลาเกิดรู้แค่วันเดือนปีเกิด พอรู้วันเดือนปีเกิดก็ต้องดูลัคนาไม่ได้ก็ต้องดูราศีแหละอ้าวแล้วจะดูราศียังไง สังเกตว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนก็เป็นชาวราศีอาทิตย์ดวงเกิดคุณเนี่ยนะฮะจะมีดาวอย่างเงี้ย อาทิตย์อยู่ตรงไหนก็เป็นชาวราศีนั่นแหละเช่นคนเกิดวันเนี้ย ก็เป็นชาวราศีกรกฎเห็นไหมดวงอาทิตย์อยู่ที่กรกฎฉะนั้นถ้าคุณเป็นชาวราศีมังกรก็ต้องมีดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ที่ราศีมังกรทีนี้ จะรู้ได้ไง ว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนนะฮะ คือดวงอาทิตย์เนี่ยเขา จะย้ายเนี่ยไม่ใช่ย้ายสิ้นเดือนแล้วก็ไม่ได้ย้ายกลางเดือนสักทีเดียว บางเดือนย้าย14 15 16 17คือ14วันที่14 15 16 17เนี่ยเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์จะย้ายราศีซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยย้ายไม่ตรงกันฉะนั้น ก็ยังมีข้อแตกต่างในเรื่องของราศีด้วยเห็นไหมมันไม่ใช่ว่าต้องวันนั้นวันนี้ บางคนเกิด15อยู่ราศีนั้นบางคนบางเดือนก็ละ14เห็นไหมเขาย้ายไม่ตรงกัน นะฮะแต่ละเดือนเนี่ย วันที่ไม่ได้ล็อกว่าวันนั้นนะแถวแถว14 15 16 17ก็เอาอย่างนี้เข้ามาใน Google ก็ได้ฮะ พิมพ์วันเดือนปีเกิดและต่อคำด้วยว่า ราศีใด นะ Enter ขึ้นมาเลย นะว่าคุณ ที่วันเดือนปีเกิดนั้นนะเป็นราศีอะไรคุณก็มาดูตรงนั้นแหละ ลัคนากับราศีใครแม่นกว่ากันลัคนาแม่นกว่าสิครับนะฮะแม่นกว่ามากด้วย ราศีเนี่ยย่อมลงมาเลยก็ต้องยอมรับนะว่า ข้อมูลเราไม่ครบ จะให้เหมือนกันได้อย่างไรล่ะข้อมูลเขาครบกว่าก็ดูได้มากกว่า ลัคนาคือตัวตนที่แท้จริงเลยครับ ราศีพอได้อาศัยพอได้เป็นแนวทางกันละเอาพูดตรงๆพอได้เป็นแนวทางกันละ นะฮะอ่ะเรามาเริ่มกัน ลัคนาราศีมังกรเนี่ยดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวครับนี่วันนี้เดี๋ยวนี้นะฮะปีนี้ก็ได้เอาปีหน้าด้วยเอา <laughs> เขาอยู่2 ปีดินะ อยู่ในภพการเงินครับนะฮะอยู่ในภพการเงินพออยู่ในภพการเงิน ไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเงินเป็นปีๆเลยเหรอใช่ไม่ได้พูดเล่นจริงนะฮะ ยุ่งข้องเกี่ยวอยู่กับเงินเงินทองทองคืออย่าคิดว่าชีวิตต้องใช้เงินใช้ทองทุกวันถูก แต่เราไม่ไทยใครมันก็ทำงานใครมันก็ทำเงินทั้งนั้นแหละทุกวันนะแต่ มีเหตุ เกี่ยวกับทางการเงินก็ได้มีเหตุเกี่ยวกับทางการเงินทั้งดีและร้าย มากกว่าปกติ เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นอย่างนั้นแหละ ทีนี้ เราก็ต้องดูบริบทว่าเสา ตัวคุณน่ะเสาเนี่ยไปอยู่ในภพการเงินไปอยู่อย่างไรล่ะ ไปอยู่อย่างไรล่ะ ถามใครถามท่านทักษะครับถามใครไม่ได้เลยถามท่านทักษะได้คนเดียวอะนะฮะ ว่า วันเนี้ย เดือนเนี้ย ท่านใส่หมวกอะไรมาล่ะ นะฮะทักษะก็จะมี บริวารอายุเดชศรี มูลละอุตสาหะมนตรีการี มีทั้งหมด8ทักษะ ถ้าตกกาลีกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงครับนะฮะจะบอกกาลีไม่ดียังไงเหรอไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงเลยฮะไม่ดีอะไรก็ได้อะกาลกินีอะ จะชี้ไปเรื่องนี้อย่างเดียว บางคนถ้ามีดาวสัมพันธ์เราถึงจะชี้เจาะจงได้แต่ถ้าลอยๆอันนี้ถือว่าลอยๆนะเพราะอะไรฮะ ดาวเดิมไม่มี ข้อมูลไม่ครบ ได้แค่ดาวจรแต่พอ จะ ทำนายเพิ่มเติมตรงที่ว่าเราไปอยู่ในการเงินถ้าเกิดเสาเป็นกาลีในภพการเงิน ก็เดือดร้อนเรื่องเงินละสิก็ทายได้อย่างนั้นอ่ะถ้าเกิดเป็นสีเป็นเดชล่ะ ก็ดีในทางการเงินสิก็ว่าอย่างนั้น หรือเอาถ้าเป็นอายุบริวารอะไรพวกนี้ กลางๆใช่ไหมกลางๆถือว่าไม่เสียนะครับ ไม่เด่นดังอะไรแต่ไม่ได้เสียหายอะไรก็แสดงว่า ต้องอยู่ในแดนบวกอ่ะอยู่ในแดนบวกอ่ะยังไงก็อยู่ในแดนบวกถึงจะไม่เลิศเลอ perfect แต่มันอยู่ในแดนบวกนะถ้ากาลีก็แดนลบล่ะ เอาอย่างเงี้ยนะฮะนี่แหละท้ายคลิปผมมีวิธีการหาทักษะครับ ไปเรียนรู้เอาฮะชั่วโมง2ชั่วโมงคุณก็ทายคุณก็สามารถหาทักษะตัวเองเจอแล้วและหาวันนี้ได้ต่อไป คุณทำเป็นแล้วนี่เหมือนกับท่องสูตรคูณอ่ะท่องเป็นก็ใช้ได้ชั่วชีวิตละก็ประมาณนั้นเลยล่ะ นะฮะก็ถือเอาวิชาไปกันแล้วกันให้อ่ะ <laughs> ก็ให้ก็เอาไปไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ ถือว่าไม่ได้ลักขโมยกันไม่ว่ากัน <laughs> นะฮะ ทีนี้ เสาอยู่ตรงเนี้ยณวันนี้เดี๋ยวนี้นะฮะผมดูองศาดาวเสาร์เนี่ย ต้องบอกว่าเกเรครับ ในเดือนสิงหาคมพระเสาร์เกเรครับ ยืนยันฮะพระเสาร์เกเรครับ <laughs> พอเสาร์เกเรเป็นไงอ่ะเสาร์อยู่ในการเงินเงินก็เลยเกเรไปด้วย ต้องขออนุญาตจริงๆว่าขออนุญาตทายเสีย เรื่องการเงินของลัคนามังกร หรือราศี มังกร ในเดือนสิงหา ยกเว้นฮะยกเว้น ทายเสียฮะไม่เปลี่ยนคำพูดด้วยแต่เสียแล้วเสียเลยหรือเสียแล้ว มีอะไรมาปลอบใจตรงนี้ ยังบอกไม่ได้เพราะว่าที่บอกไม่ได้ก็เพราะว่า เรามีแค่ดาวจรเนี่ยฮะ มันมีทั้งหมดดาวจรดาวเดิมและ ทักษา ถ้ามี3ส่วนนี้ เราทำนายชี้ขาดได้ แต่เนี่ยผมมีแค่1ใน3ขาดทักษา นะฮะ ขาดดาวเดิมแต่ทีนี้จะบอกให้ว่าถ้าสมมุติว่า ผมทายนะฮะผมยังไงก็ทายว่า เดือนสิงหาคมสำหรับการเงินของมังกรเนี่ยเสียหายครับยืนยันครับ แต่เสียแล้วเสียเลยหรือเสียแล้วไม่ เหมือนกับมีคนมาช่วยคืนอะไรเงี้ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ละคนจะให้มังกรเหมือนกันไม่ได้มันอยู่ตรงไหนฮะมันอยู่ตรงดาวเดิมเนี่ย องศาเขาเสียก็จริงฮะมีเรื่องเสียหายแต่ถ้าดาวเดิมมีใครให้คุณ อยู่ที่กุมเนี่ย หรืออยู่ที่มังกรก็ได้ทั้งกุมทั้งมังกรเนี่ยมีใครให้อะไรดีๆงามๆเนี่ยอยู่แถวๆเนี้ย ไม่ได้บอกว่าการเงินจะไม่เสียเสียแต่เสียแล้วมีคนช่วยมีคนอุปถัมภ์หรือ เสียแล้วไปได้คืนหรือไปได้มาก่อนแล้วค่อยเสียอันนี้แหละเขาเรียกว่ามีตัวช่วย อันนี้ทักษะต้องไม่เกเรด้วยนะ ประกอบกันแต่ถ้า ดาวเดิมให้โทษที่มังกรให้โทษที่กุม ก็ต้องบอกว่า อันนี้ไม่มีตัวช่วยฮะ ทายเต็มลิ่มเลยว่าเสียหายแน่นอนทางการเงินในเดือนอันนี้ไม่ได้เสียทั้งปีทั้งชาตินะครับ เฉพาะเดือนสิงหาเนี่ยเกิดความเสียหายทางการเงินกับลัคนาราศี มังกรครับ เชื่อเถอะนะเสาเกเรจริงๆองศานี้พระเสาเกเรจริงๆตรวจดูรายละเอียดแล้วพระเช้า <laughs> นะเกเรจริงๆเกเรจริงๆอย่างที่บอกฮะ จะให้มังกรทุกคนเหมือนกันไม่ได้หรอก มันอยู่ที่ว่า เดิมมีใครให้คุณแถวนี้ถ้ามีให้คุณนะก็อย่างที่บอกฮะ เสียแล้วได้คืนหรือมีคนมาช่วยจ่ายหรือไปได้มาก่อนแล้วค่อยเสียแต่ถ้ามีใครให้ร้ายแถวเนี้ยที่กลุ่มที่มังกรเนี่ยก็ เสียแล้วก็ไม่ได้คืนไม่มีคนช่วยด้วย เสียแล้วเสียเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ระวังให้ดีครับดูแลให้ดีนะฮะก็ดูหน่อยแล้วกันก็ ในเมื่อดาวเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องทายตามดาวแหละนะฮะ บางคนก็บอกเอ้ทายไม่ดีเฮ้ยก็ดาวไม่ดีให้ทายยังไงนะ <laughs> พูดกันตรงๆอ่ะนะฮะ จะให้มั่วเหรอเฮ้ยถ้ามั่วไม่เอานะ ไม่ได้นะ นะฮะผิดครูเลยนะมั่วเนี่ยถือว่าผิดครูเลยนะเขาไม่ทำกันแล้วผมก็ไม่ทำแน่แล้วไม่เคยทำด้วย นะฮะไม่ยอมทำด้วยนะฮะลูกค้าผมรู้ดีนะฮะ ทีนี้ ที่ราศีกุมอ่ะที่การเงินคุณไปไหนล่ะ นะ การเงินเกิดความเสียหายอันแน่ๆล่ะสิงหานี่เกิดความเสียหายทางการเงินแน่ล่ะ ไปอยู่พันธุครับ พันธุแปลว่าอะไรฮะญาติผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ก็ได้ครับ ถ้าเป็นทรัพย์สินก็บ้านที่ดินยานยนต์นี่แหละ คุณจะเสียเงินกับสิ่งเหล่านี้แหละผมบอกให้ จริงนะคุณจะเสียเงินกับสิ่งเหล่านี้นะฮะหรืออีกอย่างหนึ่งก็ได้ฮะ มีพระรหัสอยู่ด้วยเนี่ย พระรหัสก็เป็นสหัชชะครับ นะเขาเป็นสหัชชะสหัชชะคืออะไรฮะสหัชชะไม่ว่ายังเป็นวินาศนะมาด้วยสิวินาศนะแปลว่าเสียหายอ่ะ นะหรือเสียหายทางไกลหรือเสียหายอยู่เบื้องหลังคอยจ่ายอยู่เบื้องหลังก็ได้อะ เนี่ย นะฮะแต่ตรงนี้เขาเป็นสหัชชะด้วยเพื่อน ญาตินี่เพิ่มเข้าไปเมื่อกี้บอกว่าไงฮะ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ครอบครัวบ้านที่ดินยานยนต์ทีนี้เพิ่มเพื่อนเพิ่มญาติ นะตัวละครเพิ่มเลยมีเพื่อนมีญาติมาเพิ่มแล้ว การเงินจะไป การเงินคุณในเดือนนี้จะไปใช้จ่ายกับของพวกนี้แหละ จะไปใช้จ่ายกับของพวกนี้แหละ นะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ย นะประมาณอย่างนั้นแหละประมาณอย่างนั้นแหละทีนี้เรามาดูดาวเดือนอันนี้ ดาวปีนะอันนี้จั่วหัวอย่างเงี้ยเชื่อเถอะนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ยกเว้นอย่างที่บอกฮะยกเว้นมีตัวช่วยของแต่ละคนเนี่ย แต่ยังไงก็เสียฮะแต่เสียแล้วไม่เสียรับอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละนะฮะทีนี้เรามาดู ดาวสี่องค์เนี้ยนี่ที่ดาวเดือน นะฮะสามองค์เนี้ยเขาเดินเดือนละราศีแต่อังคารนี่ก็45วัน โดยประมาณนะฮะ45วันแต่แถวๆนั้นแหละคาดเคลื่อนไม่เกินกี่วันหรอก นะฮะ เริ่มจากที่ราศีสิงห์ก่อนฮะ ขอนิดนึงนะ สิงห์เนี่ยเขาเป็นมรณะนะฮะมรณะเล็งรักเนี่ยนะฮะช่วงนี้มังกร นอกจากมีเกณฑ์เสียตังค์แล้วดูแลสุขภาพด้วยผมบอกให้ นะฮะดูแลสุขภาพด้วยครับ นะฮะเป็นหวัดคัดจมูกได้ทั้งนั้นหรือป่วยต่างๆนานาได้ทั้งนั้น เฮ้ยจะหนักหนาสาหัสไหม คิดว่าไม่นะ คิดว่าไม่ นะฮะคิดว่าไม่นะฮะเป็นแค่ มรณะมะเร็ง มรณะมะเร็งไอ้มรณะมะเร็งนี่ เหรียญมันมีสองด้านนะ ด้านหนึ่งดีด้านหนึ่งร้ายมรณะมะเร็งเอ้ยระวังสุขภาพนะมังกรถ่ายได้ เฮ้ยดีๆดีๆก็มีฮะ ระวังมีมรดกมะเร็งนะ <laughs> ระวังมีมรดกมะเร็งนะฮะอันนี้คือขาได้ขาขึ้นนะฮะนี่คือขาขึ้น <laughs> บอกว่าอันนี้คือขาขึ้นนะอันนี้คือขาขึ้นนะฮะเนี่ยก็ประมาณนี้แต่ทีนี้ ใครล่ะมาอยู่บ้านตัวเองอาทิตย์บอกแม้มาอยู่กันต้อง3องค์เอาใครก่อนดี เอาอังคารก่อนแล้วกันเพราะว่าที่อังคารมีคนมาอยู่ด้วย พันธุเนี่ยฮะ ที่บอกว่า มีเหตุใช้จ่ายเกี่ยวกับพันธุบ้านที่ดินยานยนต์พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ครอบครัว มีเหตุจ่ายเงินกับครอบครัวเนี่ย ไอ้พันธุมีการจ่ายเงินเนี่ยบางคนก็ซ่อมบ้านซ่อมรถได้ทั้งนั้นคือพันธุคือบ้านที่ดินยานยนต์อ่ะ บ้านก็เป็นอาคารโรงเรือนโรงแรมโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย ขยายความได้อื้อเลยนะฮะผมบอกให้แต่ละภพเรือนเนี่ย นะหัวข้อหนึ่งเนี่ยขยายไปและในหัวข้อก็ยังขยายได้อีก ยังขยายได้อีกทุกภพเรือนเหมือนกันหมดฮะทำให้เรื่องราวมันคนเป็นล้านๆคนเรื่องเราถึงได้แตกต่างกันไปแต่เชื่อเถอะมันอยู่ในหัวข้อนี้แหละ นะฮะ พันธุไปไหนพันธุไปมรณะฮะ ถ้าพันธุมรณะเนี่ยถ้าเป็นทรัพย์สินบ้านเสียหายครับ ยานยนต์เสียหายครับ ที่ดินเกิดความเสียหายครับ ถ้าเป็นบุคคลล่ะระวังคุณพ่อคุณแม่เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะ ญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะ อันอย่างนี้ทายอย่างนี้นะ มาอยู่ในมรณะนี่เสียหายถ้าเป็นทรัพย์สินก็มีความเสียหายแล้วก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็มีความเจ็บป่วยได้ใช้เงินในการรักษาก็ได้เห็นไหมใช้เงินในการซ่อมบ้านซ่อมรถรักษา คุณพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ได้ทั้งนั้น หรือคนในครอบครัวได้ทั้งนั้น ทีนี้อังคารยังมาจากใครอีกอังคารมาจากพิจิกอีก พิจิกลาภผลไง ลาภผลไปไหนลาภผลมรณะ ลาภผลมรณะท่านเหรียญมีสองด้านอีกแล้วเห็นไหมในส่วนดีลาภผลมรณะในส่วนร้ายก่อนลาภผลมรณะก็เสียลาภเสียผลให้กับความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความเสียหายนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยง่ายๆ <laughs> ในส่วนดีล่ะในส่วนดี ลาภผลมรณะเนี่ยมรดกให้ลาภให้ผลไหมล่ะอย่างที่บอกตรงเนี้ยเนี่ยอาทิตย์เนี่ยเห็นนะตัวบอกเนี่ยอาทิตย์ก็บอกได้สองอย่างอังคารก็บอกได้สองอย่างเห็นไหม ทีนี้เรามาดูฮะเรามาดูพุธหน่อยสิ พุธเป็นใครพุธเป็นใครพุธเป็นสุภะสุภะคือคารองชีวิต การใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้ การใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้ มามรณะนี่ ถ้าตัวเองไม่เจ็บป่วยนะ ก็ต้องไปสัมพันธ์กับความเจ็บป่วยละ ในส่วนร้ายนะถ้าตัวเองไม่เจ็บป่วยก็ต้องไปสัมพันธ์กับเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยของใครสักคนหนึ่ง ทีนี้พันธุอยู่ด้วยก็ตามนั้นแหละ นะพันธุอยู่ก็ตามนั้นพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัว ตัวเองไม่ป่วยก็ไปสัมพันธ์เรื่องความเจ็บป่วยทีนี้อ้าวในส่วนดีเห็นไหมในส่วนดีอีกแล้วจะไปสัมพันธ์กับมรดกเห็นไหมเนี่ยคือส่วนดีครับ พุธยังมาจากอะไรอีกพุธยังมาจากอริครับ อริปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินหรืออริคือความเจ็บป่วยได้นะครับ นะฮะอริมันอริมรณะ ทีนี้แหละมีความเจ็บป่วยยืนพื้นละทีนี้แหละ <laughs> หรือ ความเจ็บป่วยสร้างปัญหาขึ้นเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยได้ทายไม่ได้ไม่ยุ่งยากหรอกครับแถวแถวนั้นแหละ ทีนี้มาดูศุกร์กันบ้างศุกร์อยู่อย่างไรศุกร์เป็นใครศุกร์เป็นกัมมะกัมมะคืออะไรงาน หรือการกระทำ ช่วงนี้ถ้าทายงานที่ทำระวังจะมีงานเก่าๆที่ทำค้างคาเอาไว้กลับมาให้ทำในช่วงนี้นะระวังให้ดีหรือ การกระทำ มีการกระทำอะไรเกี่ยวมรณะเห็นไหมมันเข้าเนื้อเรื่องเดิมอีกแล้ว เข้าเนื้อเรื่องเดิมอีกแล้วไปสัมพันธ์กับความเจ็บป่วยมีการกระทำก็คือมีการกระทำอะไรเกี่ยวกับความเจ็บป่วยไหมหรือมีการกระทำอะไรเกี่ยวกับมรดกไหมนี่เหรียญมีสองด้านพลิกดูให้ดีฮะ ด้านดีก็มีด้านร้ายก็มีพลิกดูเอา ไม่เกินนั้นหรอกนะฮะ ยังมาจากอะไรอีกยังมาจาก ปุตตะฮะ ปุตตะเนี่ยบุตรบริวารก็ปุตตะนะฮะ บุตรบริวารมามรณะเห็นไหม เนี่ยตรงนี้เขาบอกครอบครัวเห็นไหมเห็นไหมครอบครัว พันธุ บุตรบริวารก็ครอบครัว พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่บ้านที่ดินยานยนต์เห็นไหมมันเข้าเนื้อเรื่องเดียวกันไหมถ้าปุตตะก็คนในครอบครัวเหมือนกันแหละ นะบุตรบริวาร บุตรบริวารเจ็บป่วยไปสัมพันธ์คืองานเนี้ยก็ต้องบอกว่าถ้าตัวเองไม่ป่วยเนี่ยตัวเองไม่ป่วยนะ ระวังคนในบ้านป่วยและตัวเองเขาป่วยเนี่ยไม่ใช่คุณอยู่ของคุณได้เฉยๆนะถ้างานนี้นะที่สิงห์เนี่ย เขาป่วยคุณก็ ต้อง มีความ ไปสัมพันธ์คือคุณต้องไปกระทำในเรื่องความเจ็บป่วยเนี่ยคือ คุณต้องไปดูแลละเอาง่ายๆถ้าคุณป่วยดูแลตัวเองถ้าคุณไม่ป่วยก็ มีคุณต้องไปดูแลเขาอะ คุณต้องไปดูแลเขาอะ กันอย่างนั้นแหละ <laughs> นะฮะคุณต้องไปดูแลเขาละ นั่นแหละคุณต้องไปดูแลเขาอะนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมพันธุปุตตะอะไรเนี่ยตกเหมาะคือตกมรณะเยอะขนาดเนี้ย4 3 องค์เนี่ย และตรงเนี้ยราหูมารอจ่ายตังค์อยู่แล้วเนี่ย <laughs> ราหูคือการเงินเนี่ยมารอจ่ายตังค์และพระเสาร์ก็เดินเกเรด้วยบอกให้เสาเดินเกเรในเดือนนี้ด้วย นะฮะถึงบอกว่ามีโอกาสเสียเงินเสียทองเอาเยอะ เยอะฮะมีโอกาสเลยโอกาสสูงมากในเดือนนี้เสียเงินเสียทองให้กับพันธุนี่แหละ หรืออาจจะเป็นญาติบริวารหรือตรงนี้นะ ปุตตะเนี่ยยังเป็นเรื่องของ การลงทุนกิจการด้วย เอ๊ะช่วงเดือนนี้มีการลงทุนไหม ถ้ามีการลงทุนเบรกไว้ก่อนก็ดีนะฮะเพราะการลงทุนตกมรณะเนี่ยมันเหมือนการลงทุนครั้งนี้มันมีความเสียหายซ่อนอยู่นะใจเย็นนิดนึงดีไหมเพราะการเงินก็เดินไม่ค่อยดี นะเขาบอกไว้แล้วเงินไม่ค่อยดีเธออย่าเสี่ยงนะอะไรอย่างเงี้ยเธออย่าเพิ่งเสี่ยงเลยเชื่อฉันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะไว้เดือนหน้าได้ไหม แต่ถ้าไม่ได้ต้องเดือนนี้ก็แล้วแต่ครับอันนี้ชะตาใครชะตามัน ทุกคนมีสิทธิ์กำหนดบางคนเขาลงทุนเดือนนี้เขาไม่เจ๊งก็ได้ครับ เพราะอะไรส่วนดีมันมีเห็นไหม มีการลงทุนอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับมรณะไอ้มรณะเนี่ยบางคนทำงานเกี่ยวกับสายการแพทย์เนี่ยอันนี้ลงทุนได้เลยนะฮะโอ้โหเต็มลิ่มเลยทีนี้เต็มลิ่มเลย นะฮะ ลงทุนอะไรเกี่ยวกับของเก่าๆหรือมรดกหรือ เป็นของมือสองหรือว่าเป็นของเก่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ลงทุนได้นะ เอาของเก่ามาพัฒนาอันนี้ลงทุนได้นะเห็นไหม จะบอกว่าเสียอย่างไม่มีเรือนไหนหรอกครับที่มันเสียอย่างเดียวอ่ะ ก็ไม่เคยเห็นเรือนไหนที่มันดีอย่างเดียวไม่มีเสียก็ไม่เคยเห็นกัน เหรียญนี่นะครับมีสองด้านจริงยืนยันฮะเหรียญมีสองด้าน ทุกเหรียญมีสองด้านทุกองค์มีสองด้านเสมอเสาที่เกเรก็ให้คุณกับคนเยอะแยะไปฮะเขาเกเรกับคนทั้งโลกแต่เขาอาจจะดีกับคุณก็ได้ พฤหัสเนี่ยให้คุณกับคนทั้งโลกอาจจะเกเรกับคุณก็ได้นี่ใครจะไปรู้ล่ะแต่ละคนเกิดมาเนี่ยดาวไหนให้ดาวไหนทำร้ายอยู่ที่แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย นะฮะพระเสาร์เวลาให้เนี่ยอย่าตกใจนะเสาให้ราหูให้เนี่ย <laughs> นักเลงเนี่ยใจถึงนะนักเลงเนี่ยเวลาเอาเรื่องก็เอาเรื่องไม่เลิกไม่ลาฮะนะฮะแต่เวลาให้ ใจถึงกว่าทั่วๆไปนะครับใจถึงกว่านะฮะ อยากได้หยิบปะนักเลงอ่ะเฮ้ยแกอยากได้แกหยิบไปเลยมีปัญญาหยิบไปเลยประมาณนั้นเลยอ่ะนักเลงให้อ่ะแต่นักเลงเวลาเอาเรื่องเฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะเลิกวะ <laughs> ไม่เลิกสักทีนั่นแหละ นั่นแหละ เนี่ยเหรียญมีสองด้าน พระรหัสก็เหมือนกันเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ ทุกองค์เหมือนกันหมดครับนะฮะสรุป ในเดือนสิงหาคมนะฮะขอติงเรื่องการเงินของลัคนามังกรไว้ให้ดีมีเหตุเสียเงินเสียทองละนะฮะแต่อย่างที่บอกฮะ มังกรเสียทุกคนใช่ไหมเป็นไปได้ยังไง นะฮะถึงเวลาดีก็ยังไม่ดีทุกคนเลย นะฮะ อย่างที่บอกครับ ทักษะหนึ่งละดาวเดิมหนึ่งละ ให้คุณไหมล่ะถ้าให้คุณเสียแล้วได้คืน บางคนนะไปเสียค่าโรงพยาบาลเสร็จแล้วเบิกได้อะไรเงี้ยอย่างนั้นแหละน่ะเสียแล้วได้คืนอะไรอย่างเงี้ยจริงนะผมไม่พูดเล่นเนี่ย มัน ถ้าดาวเดิมดีมันเสียแล้วให้คุณ แต่ถ้าดาวเดิม ไม่ดีทำร้ายอยู่แถวนี้พอดีเสียแล้วเสียเลยฮะไม่ได้คืนฮะถือว่าตีศูนย์ไปแล้วกันก็ไม่ว่ากันอ่ะเดี๋ยวเดือนหน้าก็ว่ากันใหม่เดือนนี้ก็ทายอย่างนี้แหละประมาณนี้แหละครับสำหรับลัคนาราศีมังกรในเดือนสิงหาคมสวัสดีครับผม